ผมผม
วัยรุ่นเอฟเอ
ผม
เล่น
ผมกำลังตัดต่อ ผมกำลังตัดต่อหน้าน้องภูครับ
อัม
มองอยู่ห้าคนด้วยนะ
อยากเล่นอัม
เข้าห้องร้องเพลงไหม
ไม่
โย
สวัสดีครับ ตัวละครยศสีเหลืองครับ
เตอร์
ตัดตัดมาตรงคายมาเตอร์ อันนี้เคยเห็นแล้วอะอะไรนะ จะให้ต่อยมัน
เออ้
อ๋อได
เคยเลย
ฮะ อะไรนะ เปิดไอ้นี่มันบ้าดิ ตรงนี้ก็
เอ้ยมันมันมันแชร์เสียงไม่ได้นี่หว่า
มีข้างบนก็มีเนี่ย
ในโทรศัพท์อะ
ไอ้มันบ้า
ใช่ป่ะมันมีเสียงไหม
ไม่ไม่มี ไม่มี
เอาแล้วเข้าดินนั้นดิเอาแล้วเข้าดินนั้นดิ
ไอ้นี่มันทุกคนครับ
ไอเนี่ย
ไอ้นี่มัน บ้าอย่าไปคุยกับมัน
มันบ้าไอเนี่ย มัน
ไอ้นี่มัน
ดิน
บ้า
บ้าอย่าไปคุยกับมัน
ไหนวะ เราเห็นดินเออะไรก็ไม่รู้
ไอ้มันบ้า ไอ้เนี่ยมันบ้า อย่าไปคุยกับมันนะ อันนี้เด็กปัญญาอ่อน
ระวังนะครับ
อันนี้เด็กปัญญาอ่อน
ไอเนี่ย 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 ไอเนี่ย
บ้า
เออ ไอนี่ก็ว่า ไอเนี่ยด้วย
สัตว์ไหน ไอสัตว์ไหน
ดินนั้นเราไม่อยู่ดินนั้นเรา
ไอสัตว์ไหน รู้แล้วใครทำ
โย
ไอสัตว์ไหน
เอ้ย
รู้แล้วใครทำ
ไม่แชร์แม่งละ
สัตว์ไหนทำ
เนี่ยพวกไก่
แม่งปะแป้งพร้อมเล่นสงกรานต์เลย
เอา มีแป้งเหลือ
หา
กูเลยใช้แป้งเล่น
วัยรุ่น Hello welcome to my Minecraft
มึงเอาไปทอดดิ
ไออาร์ตเรารู้ว่าใครเอ
ไม่กล้า
ดับเบิลยู พี อะ
Welcome to my Minecraft
ใครอะ
ก็
นะอัตติบายโย
อาร์ตไง
ไม่ไม่ใช่อาร์ตเว้ยมันคือนัตติบายโยเว้ยนัตติบายโย แล้วมันคือนัตติบายโย นัตติบายโย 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 นัตติ เออเนี่ยแหละเนี่ยเราเปลี่ยนชื่อไออาร์ตละทุกคนรู้ชื่อมันมาละ เฮ้ยผู้แชร์หน้าจอดูในยูทูบดิแชร์หน้าจอดูยูทูบดิ เออเนี่ยดูอย่างเงี้ยนะ นัตติบายโย นัตติบายโย นัตติไบโย แมนแมน แมนแมน ไออาร์ตไออาร์ตอย่าหนีเลย อาร์ต รักหัวกลมๆนัตติไบโย มัน ขอเวลาเป็นนัตติไบโยเว้ยมันมันจะนัตติไบโย นัตติไบโย ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่มันนัตติไบโยกันไหม มันนัตติไบโยเว้ยนัตติไบโย นัตติไบโย ได้เวลาฮีโร่ไออาร์ต ไออาร์ตมันได้เวลาฮีโร่แล้วเว้ยอาร์ตได้เวลาฮีโร่แล้ว อุ้ยข้ามเมืองไปเลย มันโคตรนัตติไบโยเลยอะนัตติไบโยเกิน ทอเมทียาจิบ ทอเมทียาจิบเว้ยทอเมทียาจิบ ดื้อเนาะ มันได้ยินเสียงลมไหม เนี่ยมันเป็นเสียงที่รำคาญมากเลยเว้ยเสียงลมเนี่ย เออสบาย สบายหูขึ้น ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยมึงอย่าแกล้งมาดิไอ้อันเนี้ยมึงแกล้งมาละอันเนี้ยมึงแกล้งมาละ